สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำแยมส้มโฮมเมดจากส้มสายน้ำผึ้งกันนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งเขาจะมีรสชาติที่จัดจ้าน เอามาทำแยมส้มอร่อยมากๆค่ะ สูตรที่ทำวันนี้จะต่างจากแยมส้มแบบอื่นนะคะ คือเราจะไม่เอาเปลือกส้มลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการให้มีรสขม และต้องการหลีกเลี่ยงสารเคมีที่อาจจะยังมีค้างอยู่บนเปลือกส้ม ถ้าเราล้างไม่สะอาดพอนะคะ สูตรนี้เราจะได้เนื้อส้มเต็มๆเลยค่ะ เราจะใช้ส้มสายน้ำผึ้ง หนึ่งกิโลนะคะ เราจะปอกเปลือกออกแล้วก็เลาะเม็ดออกให้หมดนะคะ ส่วนเส้นใยที่อยู่ตามเปลือกส้ม จะเลาะหรือไม่เลาะออกก็ได้นะคะ เพราะเส้นใยของเขาเนี่ยจะค่อนข้างบาง ไม่ได้หนาเหมือนกับส้มของต่างประเทศนะคะ ระหว่างนี้ก็ชิมส้มของเราไปด้วยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง หวานเปรี้ยวขนาดไหนเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราควรจะเติมน้ำตาลประมาณเท่าไหร่ หรือในเริ่มแรกอาจจะยังไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้ค่ะ เคี่ยวไปก่อน แล้วก็ลองชิมรสดูว่ารสชาติเนี่ยเราควรจะเติมน้ำตาลเพิ่มเท่าไหร่ดี แล้วก็ชิมรสไปนะคะ นำเนื้อส้มที่ปอกเปลือกออกแล้วก็แกะเม็ดออกหมดแล้วใส่ลงหม้อสแตนเลสนะคะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม และเกลือป่นเล็กน้อย ตามด้วยน้ำสะอาดอีกเล็กน้อยค่ะ ปริมาณน้ำตาลที่ใส่ให้ปรับเอาเองนะคะ ตามที่เราต้องการจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดนะคะ แล้วเราก็ลดไฟลง คอยคนส่วนผสมเป็นระยะระยะค่ะ เติมแบะแซลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะช่วยให้ส่วนผสมเนี่ยมีความข้นเหนียวขึ้น หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ คนไปสักระยะเนี่ยเราก็จะชิมรสดู ต้องการความหวานเพิ่มก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าในวันนี้ที่เราทำเนี่ย น้ำตาลที่เราใส่ไป หนึ่งร้อย กรัมนี่เพียงพอแล้ว และต้องการความเปรี้ยวมากขึ้น ใส่มะนาวลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ มีวิธีเทสความข้นของแยมส้มง่ายๆนะคะ โดยการตักแยมส้มเนี่ยวางลงบนจานที่แช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ ถ้าแยมของเราเนี่ยมีความข้นหนืดและค่อยๆไหลลงมาแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าพอใจแล้วก็ปิดไฟนะคะ ยกลง แล้วก็นำมาเทใส่ขวดแก้วค่ะ ขวดแก้วที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นขวดแยมเก่าที่เราทานหมดแล้ว แล้วเราก็ล้างเก็บเอาไว้นะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ควรที่จะนำไปต้ม ลวกหรือว่านึ่ง เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้นานค่ะ แยมส้มสูตรนี้นะคะ นำมาทาแครกเกอร์ หรือว่าจะมาทาขนมปังปิ้ง อร่อยมากๆนะคะ นำมาชงกับน้ำร้อน ทานเป็นชาแยมส้ม ก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว แล้วก็หอมกลิ่นส้มด้วยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ